CUT100GT ยี่ห้อ Rilon นะครับ ตัวนี้จะมีระบบใหม่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราดูหน้าเครื่องก่อนนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวใหม่จะมี2 volume นะครับ ก็จะมีตัวปรับแอมนะครับ หนาบางนะครับ แล้วก็ตัวปรับหน่วงลมนะครับ เราจะให้ลมมันตัดภายใน 5 วิหรือว่าสูงสุดถึง 20 วินะครับ ตัวนี้ก็ปรับเองได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ 2 ที่นะครับ จะมี 2 ทีกับ 4 ทีนะครับ เดี๋ยวเปิดดู ปิดเปิดเครื่องข้างหลังนะครับ จะมี 2 ทีกับ 4 ทีนะครับ ใช้แบบกดนะครับ 2 ทีก็คือตัดปึ๊บปล่อยก็ตามจังหวะมือเราเลยครับปึ๊ดดับปึ๊ดดับนะครับ แต่ถ้าเป็น 4 ทีนะครับ ก็คือออโต้ กดปล่อยแล้วก็เดินตัดไปนะครับ จนกว่าเราจะหยุดแล้วก็กดปล่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือออโต้ 4 ทีนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับมันจะมี รูปลมนะครับ ออกหัวแล้วก็ รูปพร้อมตัดนะครับ ก็คือตัวบนพร้อมตัดนะครับ พร้อมตัด ตัวล่างจะเป็นตัวปรับลมนะครับนี่ลมจะออกหัวเลยนะครับ เราก็ปรับไป 5 บาร์นะครับ มันจะมีตัวนี้จะมีจอข้างหน้าข้างหลังนะครับให้ นี่5 บาร์ก็คือลมอยู่ที่ประมาณนี้ ที่เราตั้งไว้วิธีการตั้งนะครับ วิธีการตั้งก็ตัวนี้ตั้งไว้5 บาร์ก็นี่โอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าเราจะบวกลบสมมติว่ามันเยอะไปเราก็หมุนทวนเข็มนะครับ ดึงขึ้นแล้วก็หมุนทวนเข็มไปนะครับ นี่คือลด แต่ถ้าเพิ่มเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาไปนะครับ ปรับไว้ที่4 บาร์ครึ่งนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บ นะครับตั้งเสร็จเราก็ ปรับกดขึ้นไปนะครับ กดขึ้นไปเป็นพร้อมตัดนะครับ นี่คือพร้อมตัดได้เลยนะครับ หนาบางอยู่ที่ตัวนี้นะครับ volume นะครับแอมนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ตัวนี้นะครับ วิธีกดมันจะ การกดมันจะมี Pilot Arc นะครับ ระบบมันจะมีที่ ไฟออกหัวนะครับ ก็คือพวกสีสนิมอะไรพวกนี้มันจะเผาไหม้แล้วก็เดินได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องตัดนะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือ เวลาเรากดค้างไว้นะครับ ระบบ pilot มันจะตัดนะครับ มันจะไม่ยาวตลอดนะครับ ก็คือ มันจะ save ตัว pilot ข้างในเครื่องของตัวมันเองนะครับ โอเค เดี๋ยวลองตัดดูครับ อลูมิเนียม เหล็ก สแตนเลส ทองเหลืองทองแดงอะไรพวกนี้ตัดได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าความหนา ของ ความแข็งความเหนียวของชิ้นงานโลหะ แต่ละตัวก็ต่างกันนะครับ แต่ตัดเหล็กสเปคตัวนี้อยู่ที่ 30 มิลนะครับ เดี๋ยวลองดู ยกหัวลอยได้ครับ เดี๋ยวลองอลูมิเนียม ตัวนี้ประมาณ 10 มิลนะครับอลูมิเนียม พาไปต่อตัวนี้ไปต่อกับพวกเต่าตามแบบอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมี Pilot Arc สามารถยกหัวลอยจากชิ้นงานได้นะครับ 3-5 มิลนะครับกำลังดี โอเค